แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัญญพรแซ่ลี่ ชั้นป .หก วันนี้หนูจะมาพูดถึงความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนบ้านป่าแดงแห่งนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ที่อยู่บ้านหลังนี้ หนูรู้สึกอบอุ่น ดีใจที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดีใจที่ปีนี้เราได้อยู่ด้วยกันจนจบป .หก หนูจะเรียนต่อที่นี่จนจบม สาม ดีใจที่ได้อยู่กับพี่ๆ น้องๆ ดีใจที่ปีนี้ได้อยู่กับเพื่อนจนจบป .หก หนูจะเรียนต่อที่นี่จนถึงม สาม จะอยู่บ้านหลังนี้กับเพื่อนๆที่น่ารักของหนู ขอขอบคุณคุณครูที่สอนหนูและเพื่อนๆ ขอบคุณท่านผอ.ที่ใจดีที่คอยให้ความรัก ความดูแลหนูและเพื่อนๆ ขอขอบคุณคุณครูอ้อศศิธร สันใจและครูป้ายศักดิ์ศิรินทร์วิวัฒน์ที่คอยดูแลหนูและเพื่อนๆทั้ง สี่สิบ คนโดยตลอดทั้งสองปีที่ผ่านมา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรพฤกษางามบ้าน ชั้นป หก หนูขอพูดความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนบ้านป่าแดงแห่งนี้ หนูโชคดีที่มีเพื่อนๆที่น่ารัก มีคุณครูที่รักหนูและเพื่อนๆ มีคุณครูคอยดูแลอบรมสั่งสอนจนจบป
ว่าจะรัก
หก
แค่วันนี้
มีเพื่อนที่ดูแล
ว่าจะมีคำว่าเข้าใจ
ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด วันนี้หนูจบป หก แล้ว
มองฟ้ากันเมื่อไหร
ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้เรียนต่อที่นี่
อยากจะคิด
หนูก็จะรักและคิดถึง
ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้น
บ้านหลังนี้ตลอดไป
เรายังอยู่เคียงข้างกัน
หนูขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
ดังวัน
ท่านผ อ.สิทธิพงษ์อุดมทรัพย์ และคุณครูทุกท่าน ที่ดูแลหนูและเพื่อนๆ เป็นอย่างดีเสมอมา โดยเฉพาะครูอ้อ
ก่อนจากกัน
ศศิธร สันใจ คป้ายศศิรินและวิวัฒน์
ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม
ที่ดูแลหนู มาตลอดสองปี
หัวใจ
แม้ว่าหนูและเพื่อนจะดื้อหรือซนแค่ไหน
อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ
ก็รักและห่วงใย พวกหนูเสมอขอขอบคุณค่ะ
ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมาพบกันใหม่ จะกลับมารวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน